ขอ
อ่ะปู่เยี่ยมพารวย
ปู่เยี่ยมเป็นกัน
ก็สิมาเปลี่ยน
ข้า ต่อแล้วพี่น้องเนาะ
ผ้าทรงพระพุทธรูปอีกแล้วครับผม อยู่ต้นโพพี่ละ อยู่ต้นโพอยู่ต้นโพ อยู่ต้นโพโอ้งามแต่ศูนย์
โอ้ต้นโพหน้าวัด
ศูนย์เป็นประธานเนาะอ้าวต้นโพใหญ่เด้อครับเด้อ นี่ละมองนาวัดนี่ละ อ่าเพิ่นก็อยู่นี่ละ อ่าอยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
อันนี้อันนี้ไม่ยังเนี่ย
ปูผู้ปกปักรักษา
อันนี้มันไข่บ่
ฮะ
ไข่ห่านบ่
<laughs> จักเพิ่นเอิ้นหยังบุ <laughs>
มันไข่ไดโนเสาร์
ลูกนิมิตบ่แม่นบ่ ลูกนิมิตบ่แม่นบ่เพิ่นเอิ้น <laughs>
ติดป้ายเจ้าภาพให้เพิ่นก็ครับผม เจ้าภาพก็อยู่ต่างประเทศพุ่นละ เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ บางอย่างน้อยบ่ เห็นบ่ พอพอเหลียวเห็นเนาะเอา
เอออย่างนี้ก็สิเห็น เขาสิว่าประเทศเยอรมันนี้เนาะ
อืม
มาแต่ประเทศเยอรมนีแบบนี้
ถวายกันบัด ถวายถวายถวายหมากปูบุหรี่กันนะปูเด้อ ข้าวตอกดอกไม้กันหน่อยเปลี่ยนข้าวตอกดอกไม้
วันนี้พ่อเพชรที่ถือเลขเลย
อืม
หัว
อ่ะพอเพชรเป็น ผู้เปลี่ยนบ่หวานนี่เปลี่ยนกัน
ผมเปลี่ยนนะผมไม่เคยเปลี่ยน
เออ
พ่อเพชรเป็นคนเปลี่ยนตัวนี้
ผมผมไม่เคยเปลี่ยนก็อย่าง
อ่ะคุณพ่อจับถาด
นั่น
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วดียเตวเตยเตวเตทินาวนาทิเตวนานิสามสานินาวสายติวดีสามติยโนมโนยติมโนติตังตังยโนตังทลังวลังทตังวลังยติเวปติจรังเวทาสกุกุสลเวทายสตา ตัสสะยถาสาธิกุกุทิสากุตกุภูภูกุตาคู อิติปารามิตาวติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธินะโมปโตอิติปิโสจเตนะโมข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าอังสาบูชาแก่ พระปฏิมากร แทนสมเด็จตัวองค์พระพุทธเจ้าขอเทพพยดาที่รักษา ปฏิบัติองค์พระปฏิมากรนี้ ขอจงอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำเร็จด้วยดีทุกประการในการงานหน้าที่สิ่งผูกพัน ลาภสักการะบังจงบังเกิดเถิดเอาเจ้าภาพเพิ่นให้มาก็ให้โชคให้ลาภคือกันเอาคุณพ่อเปลี่ยน
แล้วก็เปลี่ยนกัน
ผู้ขาที่ถวาย ผู้ขาก็ที่ถวาย ดอกไม้ก่อนบาน ถวายดอกไม้เด้อเด้อคุณแม่เลยจะไม่จบเป็นงาม พุทธังสังมังคลังโลเกธัมโมโลเกอนุตตโล สังโฆภวโลเสโทติ เอตัมมังคลมุตตามัง คุณแม่เพิ่นเอาไปซัก อ่ะขา ลองที่
นะครับ
ลองใส่ผัก ว่ามีอันนั้นบอกเต็มหมดบอก ตองมือบ่
บ่มีเพิ่นบ่ เพิ่นมัดเอาไง
เอาไปเอาไปซักเลยยาย เออ
เพิ่นมัดเอา อ่าครับพี่น้องท่านผู้ชมเพชรพารวย กำลังจะเปลี่ยนผ้าให้พระ อ่าพุทธรูปภูมิของต้นโพใหญ่ ภายในวัดป่าอ่าบ้านด่านพี่น้อง
ท่านท่านไว้ก็ได้ครับ
บ้านด่านใน กับกิโลเย่เลยพี่น้อง
โอ้งามเนาะมันคืองามคักบาทเปลี่ยน
นี่ครับท่านผู้ชม
เจ้าภาพเด้อนี่เด้อ อ่ะผู้ขาไทยทำกันบาน อ่ะแล้วแล้วบ่พอ
ครับ
เอาพนมมือขึ้น สาธุพุทธังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังธัมมังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระอรหัง สาธุสาธุบุญทั้งหลายจงกุมหุ่มผู้ขาไปตลอดกาลนานทั้งผู้เปลี่ยนทั้งผู้เป็นเจ้าภาพ จงได้ในสิ่งที่ปรารถนา อย่างสุขสมบูรณ์อย่างดีอย่างเลิศอย่างประเสริฐก็เพื่อนก็หมู่เด้อ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิยกใส่หัวสบาทเนี่ย โอ้ยดีหลายอ่าดีหลายดีหลาย ดีหลายเด้อ เจ้าภาพคุณอนงบรัช นะครับเจ็ดแปดสองประเทศเยอรมนี อย่าประมาทเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องก็ได้ อ่าบุญ ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นว่า ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นละเขียนว่า คุณอนงเจ็ดแปดสองเนี่ยมีความหมายด้วยครับ <laughs> เอาให้โชคให้ลาภกันทุกคนทุกคน อ่ะไปชมตัวเลขกันละครับบาทเนี่ย อ่าพอเฮ็ดก็ได้อ่าไปไป
ต้นนี้ต้นนี้ต้นพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้
ต้นสาระต้นสาระเอาเบิ่งดู เอฟ ซี แฟนช่องเลยวันนี้ต้นสาระ
เห็นหมากบ่นี่ปันน้อยข้าวนี่
เอาพริกข้างนั้นทั้งนี้เบิ่งดูโอ้มันคืองามครับแท้
สวย
นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อันนี้ดอกมันล้นนี่ครับ
โอ้ผลบางหน่วยมันดูผล
นี่เต็มเงาเต็มต้นฮะ
หน่วยบักใหญ่ยังว่าตัว
เออจำน้อยข้าวนี่นี่
เอาขึ้นมาเบิ่งทั้งต้นดูครับบาทเนี่ย
ยังไงบ่ อืม
แต่ว่าหน่วยมันงามอยู่แต่ว่ามันเป็นหยังคือมันคือ
ยังว่าตัว
อ่า
กินอะไรเนาะ
<laughs> เหลือเสียบ่บัดนี้เนาะเออ
นี่แหละพระพุทธเจ้าที่มานั่งตรัสรู้อยู่ต้นอันนี้แหละ
อ่า
บ่นหูจักอีก
โอ้ ต้นสาระนี่มันต้นประสูติบ่หรือ
เอาต้นประสูติแล้วแหละ
หรือตัดสรู้หรืออหย่าง
อ๋อ
คือประสูติตรัสรู้แล้วแหละ
<laughs> ตัดตะลูเลยบ่
อ๋อมีกลิ่นหอมๆอีกพ่อแม่เอฟ
หอมมันตัว
ซี แฟนช่องไอ้บาน
นี่แหละต้นที่
มันหอมไป
โอ
พระพุทธเจ้า
เบิ่งมัน
้ดอกงามเลยเด้อครับผม
นี่ มันหลุดออกอยู่จังซี่
ดอกสาระ
แต่ว่าอันนี้บ่ทันหลุดเด้พอเดี๋ยวไปมันต้นบ่ทันเห็น
อ่า
อืม
มันบ่ทันได้บานก็มีครับผมนี่
งาม อืมงามไม่หวานตัว
มันเป็นหมากก็มี
เออ
มันอยู่สูงก็มีครับผมโอ
ได้มาเพิ่นเอามาใส่มาปลูก้
ผมที่ถ่ายเบิ่งสูงๆเออ
หน่วยคือดกคักบ่
อยู่เฮียนปูไร่อันนี้
บ่
ต้นหนึ่ง
บ่เห็นบ่เห็นข่อยบ่เห็นเที่ยคือบ่ซี้เบิ่งแหน่
แล้วก็เห็นหนึ่งเห็นอยู่วัดปุ่นวัดไอ้
เบิ่งดอกนะครับเด้อ
วัด
บ้านไหน
ดอกงาม
บ้านหนองบัดอยู่หั่นหมากไงแต่หน่วยหน่วยเดียว
บ่ โอ
มีลูกใหญ่ๆอีกต่างหาก
้ เบิ่งดูเอาอันนั้นออกบ่ล่ะ
เขาเอาหยังมันปลูกเหรอครับเนี่ย โอ
ก็สิบ่บิเพิ่นเอามาแต่ไสบุเบี้ยเนาะคิด
้ ดอกงาม อ่า
อ้าวปลูก
ว่า คิดว่าสิเป็นเบี้ยมัน
พูดเด้อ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 งามเลยครับเลยพี่น้อง
เพราะว่าเบิ่งมัน
มันจะออกออกดอกกลางลำต้น
อืม
รากก็เป็นลูกลูกใหญ่เท่าลูกมะพร้าว
อ้าวเหรอ
อ่า
รู้จักอีกประวัติเขา <laughs> เป็นเรียนมาแต่ไสล่ะคือรู้จักอะพอ
งาม ซึ่งต้นนี้เป็นเป็นพระพุทธเจ้า
ฮ่าฮ่า
คือรู้จักอะนะ
นั่งตรัสรู้ คือ
เออ
ก็แม่นความเล่าหั่นล่ะ
นั่งตรัสรู้โปรดสัตว์หรือ
นั่นตัว
เออ
โอ
ประสูติตรัสรู้กับพระรู้กัน
้ งามอีหลี
แต่ว่าเป็นของพระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่ห้องใหม่ต้นนี้แหละ
งามเงินว่าหน่วยนี่นะเบิ่งแหน่
อ่า
เออมาจับเบิ่งอยู่ว่าหน่วยอิหยังว่าอยู่มาฮอดก่อน
โอ้งามเด้อ
นั่งว่างามงาม
พี่น้องเอ้ยให้เบิ่งใกล้ๆนี่ ปาดเถอะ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 
ต้นนี้เพิ่นมาปลูกที่หลังนี่ว่า
โอ้เยี่ยมก็บ่เคยเห็นว่ามันงาม
ต้นนี้ที่หลัง
เออต้นเดียวกันตัวนี้เนาะ
ปานนี้
คืออยู่
มันหัวแต่เฮ็ดเป็นดอก
อันนั้นมันใหญ่เนาะ
อ้าว คุ้มผ่าพระพุทธรูปแล้วก็ขอให้
วันนี้ ออกดอกเสร็จปุ๊บปีต่อมาก็
ข้อสิ่ง งดงามอย่างที่แหละครับผม
ออกจากลำต้นอีกดอกก็นั่นกันล่ะแจ้งออกแจ้งต้นนี่เขา
อืม
บอกทำงานนั่นอย่างนี้
แม่นมันก็ออกมาต้นนี้เหมือนกัน
นี่โอ
นั่นนั่นนั่น้
ยมางามค่ะงามแน่เลยดู
โอ้ อืม
เอาหัวเนี่ยผู้เยี่ยมสอนกัน
ครับงาม
มาเด้อมาเด้อตัวอย่างไม่ได้ทำ
คอนเสิร์ต
อืมไป
มาให้ เพิ่น นั่นหม
ไปเอาโชคลาภกันก็ครับบานนี่ ตัวนี้ผัดว่ามีหมากบานนี่เอ้า
ชุดหมักเงาะมาแล้ว
ฮะ สามนี้แหละครับโปรเยี่ยมบำลาพาจากคลิปนี้คลิปนี้